สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับน้องเอนะครับพนักงานส่งเสริมการขายนะครับของทางบริษัท BASF อีกรอบนะครับ รอบที่แล้วเราก็พาไปดูแปลงหอมแล้ววันนี้เราพาไปดูแปลงหอมอีกทีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ที่ตำบลหินดาดนะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มนะครับที่ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของทางเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาเข้าไป ชมแปลงหอมนะครับหรือว่าพี่กบนะครับที่ใช้ส่วนของผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท BASF เรานะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ใช้ส่วนของตัว Headline แล้วก็ Orvego นะครับเดี๋ยวเราไป หาพี่กบกันดีกว่าครับ มาเลยครับ ครับสวัสดีครับพี่กบครับ
นะครับ
ครับผมวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเข้ามาสัมภาษณ์พี่หน่อยว่าในส่วนของการใช้ Headline กับ Orvego ป้องกันในส่วนของ ตัวโรคนะครับก็หมานอนหอมเลื้อยหรือว่ากลุ่มต้นเหลืองใบไหม้ในหอมแบ่งนะพี่เนาะ
ครับ
ที่พี่ใช้จริงเป็นยังไงบ้าง
ช่วงที่หอมมันเหลืองเรา แรกๆเราก็ใช้ยาตัวอื่นอยู่เพราะฉีดแล้วมันไม่ค่อยอยู่ ทีนี้เราก็มาใช้เฮดไลน์บวกออวิโก้
อืมครับ ครับผม
มันก็พวกที่เน่าๆเหลืองๆที่เป็นหอมเลื้อยหมานอนมันก็อยู่
อ๋อ
แต่ว่าฉีด2 ครั้ง
ครับผม อันนี้จากแปลงที่มันเกิดปัญหาในเรื่องของหมานอนเนาะพี่แล้วก็ต้นเหลืองแล้วก็ใบไหม้ด้วย
ครับผม ใบปลายแดงใบไหม้
ใช่ครับพอใช้แล้วมันก็ถือว่าเชื้อหยุดนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ใบใหม่แตกขึ้นก็ยังสวยอยู่เนาะ
ยังสวยอยู่
ครับผม
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหัวแล้ว อีกประมาณ10 วันก็น่าจะเก็บได้
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูแปลงเลยก่อนพี่
ได้ครับ
มาเลยครับ
เนี่ยลักษณะแปลง
เดี๋ยวให้มือกล้องนะครับเข้าไปซูมดูแล้วกัน
เนี่ยครับ อย่างที่มันเหลืองอย่างเงี้ยเราฉีดอยู่ปุ๊บมันจะหาย แล้วจะเป็นหัวนะครับหอม จะเป็นหัว
อันนี้หอมอายุ40วันนะครับ
40 วันครับ
ครับ
40 วัน ปกติถ้าว่ามันป่วยแล้วมันโรคหอมเลื้อยมันจะไม่ค่อยได้คืน
ครับผม
ส่วนมากมันจะเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกโกแหละ
ครับ
หอมจะเป็นโกหอมมีตูดเน่า
ตูดเน่าต้นเน่านะครับ
ต้นเน่า
ไม่ลงหัวเนาะ
ไม่ลงหัว
ครับ อันนี้ปกติที่พี่ฉีดตัวอื่นปกติพี่ยังไม่รู้จักตัว Headline ออวิโกพี่ฉีดยาเชื้อรามากี่รอบครับที่พี่ฉีด
ก็หอมแปลงหนึ่งก็อยู่ประมาณ 7-8 รอบ
7-8 รอบนะครับ
แต่ว่าหอมแปลงนี้ รอบแรกใช้ยาบริษัทอื่นแต่รอบ2กับรอบ3ใช้เฮดไลน์กับออวิโก้ที่ว่า มันฉีดเฮดไลน์กับออวิโก้คือมันหายแล้วไง
ครับเดี๋ยวให้ซูมลงมาดูนะครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโรคนะครับที่โดนไปก็จะมีในเรื่องของทั้งหมานอนหอมเลื้อยต้นเหลืองนะครับแล้วก็ใบไหม้นิดหน่อยแต่อันนี้ฉีดไปได้ประมาณ2รอบแล้วก็คือในเรื่องของใบจะหยุดนะครับจะแห้งหยุดเลย แล้วก็ลักษณะของใบใหม่จะเขียวตั้งนะครับ ครับเรามาดูแบบนี้ครับอันนี้คือลักษณะที่หายแล้ว
หายแล้วเนี่ยมันจะสมบูรณ์อย่างนี้
ครับ
หอม นี่ครับสมบูรณ์ใบมันจะเขียวมันจะตั้ง มันจะไม่ตัวนี้คือใบที่มันเสียตอนที่มันเป็น นี่คือใบเสีย พอเราฉีดเฮดไลน์ออวิโก้ปุ๊บตัวนี้มันจะสลัดทิ้งใบใหม่มันจะขึ้นมาแทน มันจะแข็งแรง
ครับผม อันนี้คือจุดเด่นนะครับของทาง
ครับผม
Headline และ Orvego นะครับ
ครับผม
ครับผม อันนี้นะครับจากปกตินะครับพี่กบก็ฉีดยากลุ่มเชื้อรานะครับก็สักขอบหนึ่งก็ 50-60 วันก็ฉีดไปประมาณ 7-8 รอบเนาะ
ครับผม
จากที่พี่หันมาใช้ตัว Headline Orvego แล้วก็สลับตัวอื่นจากฉีดหลายๆรอบก็กลายมาเป็นแค่3รอบ4รอบก็คือพอแล้ว
พอครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่ในส่วนของการช่วยลดต้นทุนให้กับในส่วนของเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกหอมแดงแล้วก็หอมแบ่งนะครับ ครับอัตราการใช้ครับปกติก็เราก็ใช้
ครับผม
Headline บวกกับ Orvego นะครับปกติ Headline 10 cc บวก Orvego 10 cc นะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับอันนี้ได้ทั้งป้องกันแล้วก็รักษาครับ1ขวด1คู่ได้น้ำ500 ลิตรนะครับอันนี้ได้ทั้งป้องกันแล้วก็รักษานะครับ
อยากแนะนำเฮดไลน์กับออวิโก้ครับ ที่ว่าใช้แล้ว ใช้ดีอยากบอกต่อครับใช้แล้วรวยครับเดี๋ยวครับหอมที่เสียแล้วกลับกลายมาได้ขายครับพี่
ครับผม
นี่ครับอยากฝากด้วยครับ
ครับ
พวก
ใช้แล้ว
ชาวหอมด้วยกัน
ครับผมอันนี้ก็ Headline Orvego นะครับใช้แล้วดีใช้แล้วรวยต้อง Headline Orvego นะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่กบมากนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมแปลงเนาะ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผมครับ
ครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับเราแล้วก็ให้ความรู้ในส่วนของ เชิงในส่วนของตัวยาเชื้อรากับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับยังไงก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BASF. We create chemistry.